ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปในสตูนะฮะว่าวันนี้เราจะพามาพบกับ การ เข้าสตูดิโอฮะของบรรดา4นักร้องที่ได้บอก ได้ว่าแบบคุณภาพจริงๆ แล้วก็มี โปรดิวเซอร์มีคนคุมที่เรียกได้ว่าอันดับต้นๆของประเทศเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเราต้องมาคุยกับอาจารย์คนที่ริเริ่มทำโปรเจกต์นี้ก่อนเลยฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้ชม
ครับผมอาจารย์ครับ ก่อนที่เราจะพูดเรื่องอื่นเลยขอให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนเลยว่า อาจารย์เป็นใครอะไรยังไง
ครับผมเฉลียวสุขโชคครับ ผู้แต่งเพลงถอนคำสาบานมนรักดอนหอยหลอด ที่คุณสันติร้องนะครับ แล้วก็เป็นคนสร้างดวงตาคงทอง ครับตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ
ครับผมอ่ะ คุณผู้ชมหลายๆคนก็จะพอนึกออกแล้วว่าอาจารย์เฉลียวเนี่ยใครแล้วก็ผลงานคืออะไร
ครับ
นะฮะอ่ะมาพูดกันถึงโปรเจกต์นี้หน่อยฮะอาจารย์ครับมีที่มายังไงฮะกับโปรเจกต์รำวงย้อนยุคอันนี้
คือ แรกๆเลยผมเองก็ไม่ได้มั่นใจว่ามันน่าทำนะทีนี้ เห็นศิษย์ลูกหาอย่างชุติมาหลานยาโมเขาก็พยายามที่จะทำ รำวงกัน แล้วก็เห็นวิชาน้อยลูกทน วิชาน้อยผมอัดเพลงเขาตั้งชุดแรกๆนะ
ครับ
เขาก็พยายามจะทำผมก็เลย ลงพื้นที่
ครับ
ศึกษาดูว่ารำวงย้อนยุคเนี่ยกลับมาแล้วจริงหรือก็
ครับ
ไปหลายๆที่อย่างงานวัด ไม่ว่าจะเป็นแถวจันทร์แถวระยอง
เน้
อุทัยธานีพิจิตรอะไรเงี้ย
นภาคตะวันออก
หรือว่าภาคตะวันตกอะไรเงี้ยก็
ครับ
ลงพื้นที่ไปดูก็ มีรำวงย้อนยุค ดังๆซึ่งมีป้ายมีงานขึ้นอยู่ตลอดแต่ที่ผมลงไปดูเนี่ยคือรำวงย้อนยุคแบบบ้านๆ
ฮะ
เขาเล่นกันเอง
อืม
เล่นเองแบบบ้านๆผมก็เลยศึกษาดูแล้วผมก็ถามว่าทุกวัด อยากได้
แนวไหน
วงดังไหม
อืม
บอกเขาก็อยากได้ทางวัดนะแต่เขาไม่มีกำลังที่จะจ่ายผมก็เลย
ครับ
วิเคราะห์ดูแล้วว่ารำวงย้อนยุคนี้กลับมาแบบไหนยังไง ไปดูตาม ชาวบ้านเขา ทำกัน มันกลับมา จริงแต่ไม่ใช่แบบเดิม
ไม่ใช่แบบเดิม
แย่งนางรำคือตีกันฆ่ากันจนให้เลิกไม่ให้มีรำวงอีกแล้ว
เหมือนกับที่ถ้าเกิดเด็กรุ่นใหม่ได้เห็นก็คือเหมือนในหนังสมัยหนังสมัยก่อน
โกหลังวังอะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้น
ก็คือนางรำสวยๆก็
แต่
อย่างพี่กอก็ไปจองแต่หัวค่ำมาคนเนี้ยค่าเหมาบัตรไว้เป็นกำเลย
<laughs>
โค้งอยู่คนเดียว
มีที่ไหนบอกด้วยนะฮะเผื่อจะไป <laughs> อ่าอ่าอ่า
ผมก็เริ่มหมั่นไส้แล้วสิโอ้พี่กอตังเยอะจองอยู่คนเดียวผมก็อยากจะรำมั่งคนนี้สวยอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ก็เป็นที่มาของการเกิดการเขม่นกันฆ่ากันอะไรสมัยก่อน
อ่าอ่า อันนี้คือสมัยก่อน
จนถูกให้เลิกไปเมื่อสมัยก่อนนี่จะมีงานทุกอย่างทุกที่ทุกงานวัดงานประจำปีแต่จะมีมวยรำวงหนังกลางแปลง
ครับ อืม คือปัจจุ
อันนี้เป็นหลักเลยผมลงไปดูแล้วไม่ตีกันแน่เพราะว่ามันเป็นการเต้นตั้งแต่เด็กๆยันคนแก่เต้นกันไม่ลงจากเวทีเพราะว่ามันมาในรูปแบบสปอนเซอร์ทำบุญให้วัด
อืม ครับ อืม อืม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 ครับ
ใช่ไหมฮะรอบนี้ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่นู่นผู้ใหญ่นี่อ่า
นี้เหมา รอบนี้กำนันนุ่นเหวาสจ
ครับ ครับ
ร้านวัสดุก่อสร้าง
ร้านนู่นร้านนี้ร้านนั้นเหมา
สรุปแล้วคือเขาเต้นฟรีกันเกือบทั้งคืนนะก็เลยโอ้มันกลับมาแบบนี้
ครับ เพราะว่าการเต้นฟรีหรือเปล่าฮะ <laughs> เลยทำให้
ก็คือ
รำวงกลับมา
ใช่แล้วบ้านๆเนี่ยบางทีเขาไม่มีทางออกนอกจากช่วงที่ผ่านมาเขาอาศัยไปรำหน้านาคบ้าง
ครับ คือพูดง่ายๆหลายๆคนตาม
มันเป็นทางออกหนึ่งนะจะไปบาร์ไปผับเขาก็ไม่ใช่อ่ะคนบ้านๆอ่ะ
อาจจะแบบอัดอั้นตันใจรำวงหายไปฉันจะทำไงดี
ใช่ ไม่มีทางออกเลยเขามันเป็นทางออกจริงๆนะ
อืม ครับ
คือเต้นได้เด็กและผู้ใหญ่ไม่เป็นภัย
อืม
ก็เลยหาข้อมูลตรงนี้ได้แล้วรู้ว่ารำวงมันมาแน่เรา
ครับ
ก็มาวางคอนเซปต์มาคิดให้น้องๆลูกศิษย์ลูกหา
อืม
ว่า เอ๊ะเราทำไงจะไปแบ่งตลาดเขาได้หรือว่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งของ
อืมอืมเป็นทางเลือก
เจ้าภาพอ่ะ
ครับ
ซึ่งทุกวันเนี่ยเขาไม่มีปัญญาจะจ้างไอ้วงดังๆนะซึ่งจ้างทีก็วัดก็ขาดทุนอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็ยอมเต้นกันเองรำกันเองอะไรเงี้ยก็เข้าใจเราไปดูแล้วก็โอเคนะ
อืม ครับ
ก็เลยเอา 3-4 คนเนี่ยมารวมกัน
อืม
แล้วลองทำคอนเซปต์ให้แปลกดูซิก็คือเอาเพลงที่คนลืมไปแล้วอย่างเดียมวงกระดาวดาวเนี่ย
ครับ
เวอร์ชั่นโรเยนสไปร์
อืม
เมื่อ40 ปีที่แล้ว ครูดอยไปนำเข้ามาจากเวียดนาม
ครับ
เดียมวงกระดาวดาวภาษาเวียดนาม แล้วก็ โรเยนสไปร์ร้องสมัยนั้นก็ดังมากก็ไม่มีใครนำมาอัดใหม่อันนี้ก็คิดว่าเนี่ยนะกำลังอัดอยู่ตอนนี้คือน่าจะโดนใจวัยรุ่น
อืม อืม
แล้วก็เอาเพลงเก่าๆอย่างสโนสเดามา
ครับ
ให้ชุกับชาญร้องวิชาญก็ลิเก ชุก็เพิ่งได้รับรางวัลคุณพิกบอร์ดมามันก็ตรงอ่ะแล้วเรา
อืม ตรงเป๊ะๆเลย
ก็มาทำจังหวะสามช่า
ครับ
ทำตรีใหม่เลยเพราะว่าพี่หมูแกถนัดดนตรีบ้านๆอยู่แล้วคือ
อืม
ถ้าขบวนลูกทุ่งจ๋าเนี่ยไม่น่าจะมีใครเกินแกเนาะแกทำให้ลูกทุ่งที่หายไปช่วงหนึ่งกลับมาโดยสมศรีเนาะคงจำกันได้ถ้าดนตรีแบบสำเนียงบ้านๆแล้วก็ต้องให้แกผมก็เป็นคนวางคอนเซปต์มาแต่งใหม่ขึ้นมาเพลงเดียว
ครับ อืม อืม
คือกลองยาวร่วมบุญ
ครับ
ไอ้กลองยาวร่วมบุญเนี่ยหมายว่าได้หมดงานบวชงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่กฐินพระป่ามันได้หมดเลย
แต่ถ้าเกิดมองกันในตลาดปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งลูกกรุงหรือสตริงหรืออะไรก็แล้วแต่เพลงที่เกี่ยวกับงานบุญนี้เรียกได้ว่าแทบไม่มีเลย
ครับ ไม่มีนะ
ใหม่ๆ
ที่ไปร้องได้แบบ
อืม
งานบุญไหนใช้ร้องได้เลยเงี้ยมันก็ไม่มีตรงๆอ่ะ
นอกจากไวยพจน์ลาบวชหรือเปล่าฮะ ต้องย้อนไปถึงก่อน
มันก็ใช้บวชอย่างเดียวนะก็ใช้บวชอย่างเดียวอีกอันนี้ไม่ได้ทุกบุญเลยนะ
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อ
งานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งาน
อืม
ไปกฐินพระป่าได้หมด
อ่ะ พูดง่ายๆงานอะไรที่มีใส่ซองเพลงนี้ได้หมด
ได้หมด
อืม
งานบุญตัวนี้ก็ ปั่นขึ้นมาใหม่หนึ่งเพลงเท่านั้นแหละนอกนั้นก็นอกจากสวนสะเดาแล้วทำชาแล้วสนุกสนานแล้วก็ไปเอาเพลงมะนาวไม่มีน้ำมาให้รถกับการร้อง
ครับ ครับ อืม อืม
ก็มันก็ตรงอ่ะอย่างกรณีที่รถก็อาจจะเป็นผู้หญิงกากันกวนๆ
ครับ
การเขาก็ คือมันจะตรงลงท้ายก็คือ ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉันการการันรู้ไหมมันก็จะลงสัมผัสพอดีของมัน
อืม
แล้วก็เอาเพลง เรซอนหาคู่เรซอนฝากรักซึ่งคนก็ลืมไปแล้วไม่มีใครอัดเพลงนี้นานแล้วของอาจารย์กุศลกมลสิงห์ซึ่งตอนนี้ท่านก็ป่วยอยู่ก็เท่ากับช่วยท่านในตัวเรเรซอนเรซอนเรซอนเนี่ยคือก็ไม่มีใครอัดใหม่เรามาทำเป็นรุมบ้าคือรำวงยังมีอีกเยอะสมัยอดีตนะที่พวกเราลืมกันไปแล้วแต่มันบางเพลงมันกลับมาในรูปแบบที่ว่า
ครับ อืม ครับ
คนนึกไม่ถึงอย่างกรณีเพลง จังหวะสกาเงี้ยผมก็คิดว่าเป็นจังหวะปาทังก้าสมัยก่อน
ครับครับ อืม
บางทีเด็กๆคนรุ่นใหม่งงกันนะ
ครับ
พอเปิดจังหวะม้าย่องออกไปเต้นยังไงม้าย่องใช่ไหมฮะก็อย่าพึ่งเอาจังหวะง่ายๆก่อน
<laughs> อืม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 
เราก็ไม่ได้ไปเลียนแบบใครเป็นทางเลือกหนึ่งของเจ้าภาพ
อืม
ไม่ต้องถึงแสนพวกเราเหล่านี้ก็ไปได้แล้วแต่ละคนมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
ครับ
มีชื่อเสียง ก็คาดว่าเขาแจ้งเกิดได้เหมือนกัน ก็ คือในเซต4คนเนี่ยเจ้าภาพอาจจะงบน้อยลงไปอีกเนี่ย งบน้อยลงไปอีก
ครับ
ก็เอาไป2คนก็ได้
ครับ
ก็ร้องในเซตนี้ทุกคนร้องกันได้หมด
คืออ๋อคือคุณจะเลือกใครก็ได้แต่เราขายเป็นแพ็คคู่ก็ได้
ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นแพ็คสี่คน
ถูกประหยัดลงมาอีก
อืม อืม คุณผู้ชมครับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาวงอะไรไปวงนี้ก็ได้ฮะ
รำวงย้อนยุครวมดาวคณะรวมดาว
อ๋อ คณะรวมดาวนะฮะลองเก็บไว้ในอ้อมใจเพื่อพิจารณา
ครับ
อืม
ก็ฝากไปถึงเจ้าภาพ
ครับ
งานวัด
ฝากเลยฮะ อืม
งานบุญงาน สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะรำวงย้อนยุคเราไม่แพง
ครับ อ่ะ สุดท้ายก่อนที่จะไปคุยกับบรรดาศิลปินผมถาม ครูหน่อยครับว่าครูคาดหวังไหม กับอัลบั้มชุดนี้
ก็คาดหวังอยู่นะว่าเป็น อีกทางเลือกหนึ่งให้เจ้าภาพซึ่งจริงๆแล้วเจ้าภาพ ทุกวัดอ่ะผมก็ทราบอยู่แล้วว่าท่านอยากได้วงดังแต่งานเขาเต็มข้ามไป2 ปีอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งท่านก็จ้างไม่ไหวส่วนใหญ่เลยครับ เรียกว่าจ้างไม่ไหว
ถ้าเกิดท่านเจ้าภาพอยากติดต่อจะติดต่อยังไงฮะโอ้
ก็ติดต่อมาที่ผมกับคุณทัศน์2 คนครับ
ครับผมเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ข้างล่างนี้เพราะเดี๋ยวฝนลงเม็ดแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะย้าย
ลงเม็ดแล้วย้ายเข้าห้องกันดีกว่า
เข้าห้องไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับครับ
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทับรงความดีความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอา
อยากได้ต้องทำเอา
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเรา ขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวี ให้ได้พบสิ่งดี
จงโชคดีมีชัย
จงโชคดีมีชัย
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ เรียกได้ว่ายังไงดีเนาะจะบอกว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการ หรือว่าเป็นผู้ก่อตั้งดี
เป็น
พี่
สวัสดีค่ะนักร้องคนรากหญ้าชุติมาหลานย่าโมค่ะ
ครับ เรียกยังไงดี เราจะใช้คำจำกัดความของพี่กับรำวงย้อนยุคอัลบั้มนี้ว่ายังไงดี
ก็เป็นหนึ่งในทีมงานของ
อืม
รำวงกองยาวก็คืองานเพลงอัลบั้มชุดนี้
ครับ
คืออาจารย์เฉลียวสุขโชคนะคะมีพี่วิชาน้อยลูกธนบุรีชุติมาหลานย่าโมพี่การกาลันแล้วก็โรสสวรสเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
คือคิดโปรเจกต์กันมาแล้วก็ชุมองว่างานเพลงรำวงย้อนยุคเนี่ยเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่กล้าทำกัน
อืม อืม
เราก็พยายามอยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมามองว่าเราสามารถที่จะทำได้หรือว่าร้องได้ทุกๆคนร่วมสนุกด้วยกันได้แล้วก็ไปหน้างานเนี่ยมันก็จะสนุกร่วมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างรุ่นเก่าๆเขาก็จะมีรำวงรุ่นพี่ๆนางรำนะคะแต่อย่างชุติมาหลายยโมก็จะมีนางรำรุ่นใหม่ๆด้วย
ครับ อืม ครับ แล้วก็ลงไปเป็นนางรำอีกไหม
ก็ถ้าให้ไปรำก็จะรำอะไรอย่างนี้นะคะใช่ค่ะก็เลยอยู่ในชื่ออัลบั้มก็คือรำวงกองยาวนะคะก็คือจะมีรวมดาวรำวงรวมดาวกองยาวร่วมบุญเรียกสั้นๆก็คือ
อืม ครับผม ครับ
รถกะการชานกะชุ
อื
นี่คือเรียกเด็กสมัยใหม่ไงเด็กสมัยใหม่เขาจะเรียกกันอะไรเรียกง่ายๆเอาชื่อเล่นของทุกคนมาแล้วก็มาเรียกรวมกันให้แฟนเพลงได้เรียกง่ายๆแล้วก็งานเพลงก็จะมีเพลง
ม อืมเรียกสั้นๆน่ะ ครับ
รำวงกองยาวก็คือเพลงของอาจารย์เฉลียวสุขโชคแล้วก็เพลงเก่านำเพลงเก่ามาร้องใหม่ก็คือเดียมวงกระดาวดาวก็งานเพลงของ
ครับ อืม
รอเยนสไปซ์
ครับ
งานเพลงนี้ก็ได้
อืม
วงรอเยนสไปซ์เขาร้องไว้นานแล้วแล้วเราก็ได้เอามาร้องอย่างชุติมาหลายยโมเนี่ยร้องแนวสนุกสนุกได้อยู่แล้ว
ฮะ ครับ
ก็ จะมีเพลงสาวปักใต้ที่ร้องเดี่ยวนะคะแล้วก็จะมีอีกงานเพลงหนึ่งก็คือเล่าจูนี่ก็จะเป็นแบบมาร้องแก้กับเล่าจ๋าใช
ครับ อืม มัน อ๋อ ถ้าเกิดฟังธรรมดามันออกจะหวาดเสียวหน่อยนะพี่
่ ถ้าเป็นเวลาเราพูดเนี่ยมันจะหวาดเสียวแต่ถ้าเวลาเราร้องเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าต่อว่าผู้ชายหน่อยอะไรเงี้ยเธอเมาจนแบบไม่สนใจผู้หญิง
อืม อืม
จากพอเหล้าหมดแล้วเหล้าคุณเหล้าจ๋ามันก็ไปหาหันเหล้าจูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหล้าแบบมันจะเป็น
อืม ลองสักท่อนหนึ่งได้ไหมฮะ
จากเหล้าจ๋าไม่พอหันมาเป็นเหล้าจู คุดคุดคู่คู่ข้างจูคอยนอนเฝ้า จะมีหญิงใดใครเขาเอาผู้ชายขี้เมาที่รักเรายิ่งกว่าเมียประมาณนี้เลยอะไรเงี้ยมันเป็นเพลงต่อว่าหน่อยๆอะค่ะ
อื ม ครับ ก็คือเป็นพูดง่ายๆเป็นเพลงแก้ในสมัยก่อน
ค่ะเพลงแก้ใช่ก็ร้องแก้กันงานเพลงก็จะร้อง4เพลงก็จะมีร้องแก้ก็คือจะมีเพลงสโหนสะเดา
อืม ครับ
สโหนสะเดานี่ก็เราก็จะผู้ชายร้องผู้หญิงร้องอย่างเงี้ยนะคะเพลงเก่าแล้วก็รถสาวรสก็ร้องมะนาวไม่มีน้ำกับพี่การการลันใช่ก็จะมีแล้วก็เพลงคู่ไอเพลงร้องกลุ่มก็จะมีนี่ค่ะรำวงรวมดาวนี่ไหน
อืม ครับ อืม ครับ อืม อัลบั้มนี้ถือว่ายากไหมพี่เพราะก่อนหน้านี้พี่เป็นแบบสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งแบบแท้ๆเลยแล้วต้องกลับมาแบบลูกทุ่งที่มีจังหวะในหลายๆสไตล์ไม่ว่าจะเป็นลุมบ้าไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ยากพอสมควรเพราะว่าเราจะไม่ค่อยชินจังหวะด้วยแล้วก็เพลงก็เป็นเพลงสนุกหมดเราก็ต้องมาทำอารมณ์ใหม่กับการร้องเพลงแล้วก็โชคดีอยู่อย่างคือได้อาจารย์เฉลียวสุขโชคมาคุมหน่อยก็ยังสบายใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างฮะการทำงานร่วมกับน้องๆไม่ว่าจะเป็นน้องโรสพี่การหรือพี่ชาน้อย
โอ้น่ารักทุกคนน่ารักทุกคนแบบเอ้ยพี่ชูอะไรเงี้ยคือ ช่วยเหลือกันนะคะคืออย่างเราร้องตรงไหนไม่ได้น้องก็จะบอกเราหรือว่าถ้าเราร้องไม่ได้เขาก็จะบอกเราคือต่างคนต่างให้
ครับ
ความคิดแล้วก็ช่วยเหลือกันด้วยอะไรอย่างนี้
แม้กระทั่งตอนนี้น้องก็ยังมาแอบมา
ใช่ก็ยังมาถ่ายรูปให้เราด้วย <laughs> นะคะ
รู้สึกไงบ้างฮะโดยส่วนตัวกับอัลบั้มชุดนี้
ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยมันเป็น ในใจอะหวาดๆอยู่ว่าเอ้ยเราทำแล้วแฟนเพลงจะยอมรับหรือเปล่าหรือว่าคนรุ่นเก่าๆเขาจะรับเราได้ไหมเพราะว่าเราเอาทำเพลงมาเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นเรามาแปลงดนตรีหมดแต่ก็ไม่ได้แปลงไปมาก
คือ แปลงดนตรีในที่นี้คือคนรุ่นเก่าหลายๆคนอาจจะยังยึดติดกับเวอร์ชันเก่า
เขายังยึดใช่ ใช่
จะรู้สึกยังไงว่าเอ้ย
ค่ะมันมีความรู้สึก
มาทำใหม่
เรา กลัวแบบว่าเอ้ยทำไมงานเพลงอย่างเงี้ยแต่ครั้นี้ก็เลยปรึกษาพี่หมูอาจารย์เฉลียวด้วยบอกว่าอาจารย์เฉลียวบอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าอาจารย์ยังเอากลิ่นอายเก่าๆไว้อยู่ถ้าเราไปทิ้งไปเลยปุ๊บทุกคนก็จะลืมไปเราก็เลยก็ยังเอากลับเข้ามาเราก็เลยสบายใจขึ้นมาหน่อย
ครับ
ไม่ยากอย่างที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยค่ะอยากให้แฟนเพลงอะค่ะลองฟังดูแล้วก็ช่วยพิจารณาด้วย
ฮ ฝากเลยพี่ฝากเลยถึงแฟนๆทั้งแฟนชุติมาหลานยาโมแล้วก็แฟนที่ทั้งแฟนรายการด้วยล่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากงานเพลงรำวงรวมดาวนะคะกองยาวร่วมบุญก็เป็นงานเพลงอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดเลยที่ได้นำนักร้องทั้งหมดก็คือมีชุกระชานการกระโรดนะคะก็ยังไงก็ฝากงานเพลงอัลบั้มใหม่นี้ไว้ด้วยนะทุกๆงานเพลงแล้วก็อัลบั้มเดี่ยวก็ คงหลังจากอัลบั้มนี้เรียบร้อยแล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ออกมานะคะก็ยังไงฝากไว้ด้วยกับวิรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะทางซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วยค่ะ
พี่เล็กครับสวัสดีครับ พี่ถามตรงๆ ใครไปล่อลวงพี่มาในโปรเจกต์เนี้ย
<laughs>
น้องๆทั้งนั้นเลย
ไม่มีใครล่อลวงหรอกฮะเต็มใจเลย
เนาะ เต็มใจเลย
ถ้ารุ่นนี้ก็
รุ่นนี้ไม่ต้องล่อลวงแล้ว
ไม่ต้องล่อลวงแล้วครับ
บอกมาเฮ้อะเดินตามเลย
ใช่เพราะเรา ชอบทำงานตรงนี้อยู่แล้ว
อืม
ฮะทำอยู่แล้วไง
ครับ
พอดีทำอยู่แล้วปั๊บเนี่ยเราก็เอาแนวของจังหวะมาแล้วพอดีจังหวะ
อืม
เราร้องไปแล้วชุดหนึ่ง
ครับ
ในจังหวะชุดที่3ใช่ไหมแล้วพอดีอาจารย์เขียวบอกว่าเอ๊ะ จังหวะดีมาร่วมทำ ตั้งวงกันดีกว่า
อืม
พอดีฮะเพราะต้องเอาสี่ศิลปิน
อืม
ฮะศิลปินก็บอกอาจารย์เฉลียว ก็ เอาผมสักคน
อืม
ดีไหม ผมก็เคยเป็น ร้องเพลงของท่านมาหมอนใบเก่าก็เลยอ่ะลงเอามาแล้วก็
ครับ
ผสมผสานกันทั้ง4คน
ครับต้องบอกเลยว่าแต่ละคนก็เป็นเด็กๆแล้วพี่วิชาน้อยพี่เล็กเนี่ย หนักใจไหมกับการที่เราต้องมาร่วมงานกับเด็กๆเพราะ
ไม่หนักใจเลยฮะเพราะว่าเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็มีประสบการณ์ที่ดีแล้วอย่างหนึ่งอ่ะบางครั้งเนี่ย
อืม
เด็กพวกนี้เขามีความสามารถ
อืม
นะฮะเขามีความสามารถแล้วเนี่ย เขาเป็นนักร้องเต็มตัว
ครับ
ผมเป็นนักแสดงอย่างเดียว
อืม
นักแสดงลิเก
ลิเก
ฮะใช่ไหมฮะตอนนี้ว่าถ้าเรามาร้องเพลงแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมให้กับเขา
ครับคือ ในบ้านเราอ่ะหลายผู้ใหญ่หลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันเด็กกว่ามันอะไรหรือเปล่า
โอ้ยสมัยนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
สมัยนี้คิดว่าเราทำงานร่วมกันแล้วไปด้วยดีนะฮะ
อืม
ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ไปด้วยกันหมดได้ฮะได้
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับเป็นยังไงบ้างพอมาทำร่วมกันน้องๆแล้วสนุกไหมฮะ
สนุกครับสนุกแต่หนักใจนิด
ทำไมอะครับพี่
บางครั้งคือว่า เราเป็นกังวลไงกังวลหลายอย่างว่าเราทำกิจการเราทำตรงนู้นด้วยทำตรงนี้ด้วยมันโดดไปโดดมาเงี้ย
อืม ครับ อืมอืม
ใช่ไหมฮะก็เลยทำงานตรงนี้ไม่เต็มที่อาจจะช้าไปนิดนึงที่ว่า สมองเราเนี่ยใช้หลายด้าน
อืม
นะฮะไหนจะใช้ของอัลบั้มของส่วนตัว
ครับ
นะแล้วจะมาตั้งรำวงกันอีกเนี่ย
อืม
มันก็เลยพร้อมกันทีเดียวเนี่ยบางครั้ง
ลิเกด้วย
รับไปลิเกอีกด้วย
อืม เรียกได้ว่าแบ่งของสมองเป็นสามส่วนเลย
หลายส่วนไม่ยอดจะ3ส่วนแล้ว3-4ส่วน
ยังมีอีก
ยังจะต้องรับภาระคนที่ลำบากอีกหลายคนนะฮะ
อืมอืม อืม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 
ในแวดวงที่เคยเป็นลูกทีมเรา
ครับ อ๋อ
นะฮะนี่อย่างนี้ฮะ
ก็เรียกได้ว่า อาจจะมีตะกุกตะกักบ้าง
มีบ้างแต่ว่าเราก็พยายามที่สุดแล้วนะ
อืม ครับ
ไม่ให้ น้องๆมันรอเรานาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับก็คิดว่า คง ไปด้วยดีฮะ
ครับ
ไปด้วยดีและอีกอย่างหนึ่งแฟนคลับของผมมี แฟนคลับของผมเนี่ยเป็นขาลิเก
อืม
ขาลิเกเนี่ยใจเขาปั้ม
อืม
ใจปล้ำผมคิดว่าผมอาจจะเป็น ตัวเชื่อมตัวหนึ่งที่สามารถดึง
ระหว่างคนฟังลูกทุ่งแล้วก็ลิเกมาช่วยกัน
ครับดึงมาหาเราได้
อืม
มันก็คงจะกลมกลืนกันดีแล้วครับ
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป
ครับ
อืม
ฮะ
มาพูดถึงการร้องบ้าง เป็นยังไงบ้างครับพี่กับการร้องเพลงในรำวงนี้
การร้องใช่ไหมครับ
ครับ
การร้องเพลงเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะ
มันแตกต่างกับร้องลิเกแน่นอน
แน่นอนครับ
อืม
คำว่าลิเกเนี่ยฮะบางทีบางคนเนี่ยรอเรือ รอลิงเนี่ย
อืม
บางครั้งเนี่ยล้อกระดกลิ้นกันหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
นอกจากคนที่ เรียนรู้ภาษา
อืม
ฮะตั้งแต่ผมมาแสดงลิเกมาบางครั้งผมยังไม่รู้ว่าเกือกกลั้วกลายกล้ำเป็นยังไง
อืม
ตั้งแต่ผมมาร้องเพลงนี้ผมรู้ว่า ลูกทุ่งเนี่ยสอนให้ผมรู้ว่าอักขระเป็นยังไง เกิดกู้ไกลกล้ำอะไรเงี้ยต้องรู้เลยนะฮะ เราจึงถือว่าลูกทุ่งเนี่ยสอนให้เราเนี่ยได้มีความรู้อีกทางหนึ่ง คือว่า ถึงจะยากไงเราต้องศึกษา
อืม
แต่ยากกว่าลิเก
อืม
ยากกว่า ลิเกจะยากตอนที่รำว่ารำจะถูกต้องไหมแต่เพลงนี้ไปอีกจังหวะแล้ว
อืม อืม
เพลงนี้ไปจังหวะแล้ว
อืม
จังหวะแล้วเนี่ย มันจึงผมคิดว่าทางด้านเพลงลูกทุ่งเนี่ย ยากกว่าลิเก
อืม
ตรงร้องต่อร้อง
อืม
แต่ถ้ารำลิเกยากกว่าเพราะนักร้องเขารำไม่เป็น
อืม อืมแล้วพอมาเป็นทั้งร้องทั้งรำอย่างรำวงเนี่ย
มันก็ต้อง
เออเป็น
เอาออกมาหมดแหละ
เออ
เวลาเขาร้องรำวงปั๊บเราก็ต้องเจ็บ
รำลิเกไปด้วย <laughs> เออจะได้ไป
ใช่ไหม เรามาร่วมวงใช่ไหมใช่ไหม
ดูเป็นแนวใหม่แนวใหม่
ใช่ไหมครับจะต้องเรา
อืม
เขาร้องบางคนร้องเขาเราลำทรงเด็ดอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราสามารถเราจีบมือได้
อืม
รำวงเงี้ยปั๊บปั๊บเงี้ยเราสามารถ
อ่า
จะสวยอะไรกับเขาเงี้ยรำอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เราได้ไง
ครับ
เราได้หลัก
อืม
แต่เราใช้เพื่อประกอบเท่านั้นเอง
อืม
จะมาใช้เป็น
เป็นหลัก
หลักไม่ได้แต่เราถือว่าเรามีสองอย่าง
อืม อืม
ปนกันไป
อืม
ผสมผสานกันไป
ครับ
ครับ
เพลงที่ พี่เล็กได้ รับผิดชอบในครั้งนี้
มี คนละ3เพลง
อืม
สโหนสะเดาคู่กับคุณชุติมานะฮะแล้วก็เพลง
ครับ ครับ
เล่าจ๋าก็ร้องแก้กับคุณชุติมาฮะเล่าจู
อืม อืม
ฮะแล้วในเพลงหนุ่มปักใต้
ครับ
หนุ่มปักใต้ก็เพลงของคุณชายเมืองสิงห์กับ
ครับ
ปาตุชาติผมก็มาร้องใหม่
อืม
ก็แก้กับ สาวปักใต้ ก็คนละ3เพลงก็ครบ
อืม
อัลบั้มบดี 6เพลง
ครับ
นะฮะ
ถ้าเกิดผมอยากจะให้พี่เล็กลอง sample สักเพลงหนึ่งพี่อยากจะ sample เพลงไหนกล้องนี้นะฮะ
ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนหญิงร้ายชายร้อนหยอกย้อนกันปลีปนปิ่นปอกหลอกลวงกันเวียนวนฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญเนี่ยฮะ
อันนี้ใส่ความเป็นลิเกลงไปด้วยไหมฮะ
ไม่ใส่ฮะไม่ใส่
ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่ถ้าเกิดร้องเพลงลูกทุ่งต้องใส่ลิเกเนี่ย
ถ้าเกิ ดใส่ลิเกลงไปจะเป็นยังไงฮะ
ถ้าใส่ลิเกมันต้องเพลงช้าๆฮะต้องเพลงช้าๆ
ลองสักหน่อยได้ไหมฮะ
ในเพลงช้าใช่ไหมฮะ ล้มตัวลงนอนแนบหมอน ใบเก่า กลิ่นไอ ของกายแฟนสาว แก้มขาวเคยนอนตรงนี้กอดหอม ทุกวันเรารักกันดีแต่มาถึงวันนี้เหลือเพียงแค่ เศษความฝัน เนี่ยนี่ฮะเขาเรียกว่าลูกเอื้อนของลิเก
อ่ะสุดท้ายฮะ พี่เล็กครับตอนนี้เราก็มาเป็นอีกหนึ่ง รูปแบบละการร้องเพลงแตกต่างจากการเป็นลิเก
ครับ ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับผู้ที่สนับสนุนพี่เล็กไม่ว่าจะเป็นนายกลิเกไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่เป็นนักร้องลูกทุ่ง
ผมขอบคุณนะครับสำหรับ น้องๆที่มาถ่ายทำ และสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับและขอบคุณไปถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่เคยสนับสนุนผมและขอบคุณสำหรับแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ครับ
ที่เคยชมลิเกมาและก็เคย สนับสนุนผมมาตั้งแต่ชุดแรกจนมาถึงชุดนี้ชุดที่4แล้วนะครับก็ขอฝากชุด นี้ไว้ด้วยและคณะนี้ไว้ด้วยใน คณะรำวงย้อนยุค รวมดาว
ครับ
นะครับโดยการ ดูแลของอาจารย์เฉลียวสุขโชคนะครับ เราขอฝากไว้ด้วยทั้ง4คนครับผมวิชาน้อยคอมโบหรือวงเล็บว่าวิชาน้อยลูกธนบุรีครับสวัสดีครับ
แม่อ้อนขยี้ใจอย่างนี้แฟนๆจะไม่รักจะไม่ให้สนับสนุนได้ยังไง นะครับขอบคุณพี่วิชาน้อยมากนะครับ